ชาวตุลค่ะดวงความรักประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ คุณได้ไพ่สองเหรียญส่วนฝ่ายเขานะคะ เป็นไพ่หกถ้วยนะคะ ขึ้นมากลับหัว เอ่อคนที่มีแฟนแล้วนะคะ แต่งงานแล้วนะคะ มองว่าวันนี้น่าจะมีเรื่องที่เป็นเรื่องเก่าๆ เป็นเรื่องด้านลบๆนะคะ ในความสัมพันธ์เข้ามานะทำให้ไม่สบายใจแล้วก็ทำให้เกิดความสับสนนะคะ ในความสัมพันธ์หรือว่าในชีวิตคู่ของคุณ จักรวาลแนะนำว่าควรที่จะปลดปล่อยอดีตนะ ไม่ควรที่จะเก็บเอามาคิดมากอีกนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะ resurface ขึ้นมาอีกในวันนี้ แต่ก็อยากให้มองข้ามค่ะ สิ่งที่มันแก้ไขไม่ได้ในอดีตตรงนั้นซะ แล้วก็อยู่กับปัจจุบันแล้วก็อยู่เพื่ออนาคตดีกว่า ถ้าคุณเคลียร์กันไม่ได้เนี่ย ให้คนกลางมาช่วยเคลียร์ก็ได้นะคะ มีพลังงาน helpful people นะคะ ตรงนี้ก็ใช้ได้ทั้งคนที่เป็นมิตรกับเราหรือว่าเป็นมิตรกับแฟนเราก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าเป็นเพื่อนก็ได้เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครยังโสดอยู่นะคะเมย์มองว่าถ้าคุณอยากจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆ คุณควรที่จะปลดปล่อยนะคะ อดีตที่คุณเคยอกหักนะคะ หรือว่าแฟนเก่าที่ไม่ดีนะคะ ปลดปล่อยไปก่อน แล้วก็รอรับนะคะ พลังงานบวกหรือว่าคนที่เขาจะเข้ามาเป็นคู่เราคนต่อไป ต้องเคลียร์ตัวเองก่อนนะ